จะไลฟ์ให้คนเข้ามาดู
เอออ๋อเรียกก่อนใช่ไหมพี่ก็ไปเตือน เรียกคุยกัน
ทุกคนครับ เข้ามากันหรือยัง ทุกคน สวัสดีนะครับ เปิดปากทักทาย สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ มีเรื่องมาแจ้งว่า ตอนนี้นะฮะผมเนี่ยอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงทุเรียนเหรอ ใช่ไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่ คัดทุเรียนที่เขาจะต้องแบบ รับจากเกษตรกรมาใช่ไหมครับเราจะต้องส่ง และตอนนี้ทุเรียนเยอะมาก มีหลายที่ ที่ เรียกว่า ขายไม่ได้ในหลายๆสวนเลย วันนี้ก็ จากพี่กิกได้รู้จัก แม่น้องก็ผมก็ได้มา ที่นี่และได้เห็นว่าทุเรียนเยอะมากจริงๆทุเรียนดีๆ ราคาดีๆสำหรับใครที่ชอบ ทานทุเรียนนะฮะ เดี๋ยว ผม จะไปไลฟ์ ในเพจชินไคซูชินะครับ เพจร้านอาหารญี่ปุ่นของผมนะครับ ใครมา สวัสดีครับทุกคน แวะเข้ามาทักทายก่อน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไม่เคยไลฟ์ขายของมาก่อนเลย เนื่องจากร้านอาหารญี่ปุ่นของเราเนี่ย ต้อง ขายกลับบ้านอย่างเดียวไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้วันนี้เพจร้านอาหารญี่ปุ่นของเราจะเปิดเพจขายทุเรียน1วัน เดี๋ยวไปเจอกันยาวๆเลยนะครับในเพจร้านผมนะครับ ชินไคซูชิขออนุญาตปิดแมส ไปตามเพจร้านก็ได้นะครับหรือถ้าไม่อยากตามก็ได้ครับแต่ว่าเข้าไปสามารถเข้าไป F ทุเรียนกันได้ วันนี้จะขายทุเรียน 4,000 เลย นะครับ ใครเป็นแฟนหมอนทอง ก้านยาว พวงมณีแล้วก็นกกระจิบนกกระจิบนี่เพิ่งรู้นะว่านกกระจิบมันคือพันธุ์ทุเรียนนี่ไม่เคยรู้มาก่อน มีงานแล้วหนวดหายจริงๆไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวว่ามีงานแล้วหนวดหาย ที่หนวดหายเพราะว่ารู้สึกมันทิ่มคางแล้วก็เชื่อได้ว่าโควิดรอบนี้อาจจะทำให้ผมหนวดยาวอีกรอบหนึ่งก็เลยแบบ รีบโกน เฮ้ยเขาปักพินตรงด้านล่างยังไงนะ ถ้าจะให้คนไปตาม Facebook อะ ไม่เป็นไรนะ วันนี้วันอะไรวันนี้วันอังคารเย็นๆค่ำๆคนอาจจะใครที่กำลังเดินทางอยู่หรือกำลังจะกลับบ้าน ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็เปิดไลฟ์ดูกันได้หรือใครอยากกินทุเรียนดีๆราคาดีๆนะครับก็ สามารถ เข้าไป ตาม F กันได้ นะฮะ ในเพจที่ร้านผมแชร์ไว้ใน story นะกดเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นแล้วก็เข้าไปที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับมีคนพิมพ์มาว่า Facebook ชินใคร ใช่ครับ ไม่เป็นแฟนคลับทุเรียนแต่เป็นแฟนคลับพี่เกตได้เลยขอบคุณมากครับ เดี๋ยว ตอนไลฟ์ใครจะเข้ามาทักทายก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามพูดคุยกับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ สวัสดีครับจากแมนเชสเตอร์ วันนี้ส่วนมากหยุดงานวันนี้วันหยุดใช่ปะ ถึงว่าแบบผมเนี่ยนะ ผมอ่ะ ขับรถมาแล้วแบบ ขึ้นทางด่วนฟรี พี่ยุงสวัสดีครับนี่ทุกคนทักทายพี่ยุงหน่อย
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
พี่ยุงสวัสดีครับนี่ผม
นี่วันนี้ศิษย์น้องจะมาเรียนรู้การเป็นพ่อค้าทุเรียนนะครับนี่ศิษย์น้องสอง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกัน
เป็นกำลังใจพวกเราด้วย
เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ ใครอยากทานทุเรียนดีๆนะครับ ก็ลองกันได้นี่คือผมแบบ ส่วนหนึ่งนะสนองนี้ตัวเองด้วยพูดตรงๆผมเป็นคนชอบกินทุเรียนมากแต่ว่า ช่วงไหนที่ดูแลตัวเองอ่ะก็จะแบบเรียกว่ามี limit ให้กับตัวเอง จากเมื่อก่อนเวลามีคนเอาทุเรียนมาให้อ่ะวันหนึ่งอ่ะ ผมแบบไม่ยั้งเลยเหมือนกันแบบ พูหนึ่ง ช่องหนึ่งอ่ะสามเม็ดน่ะผมกินหมดเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้ละ ตอนนี้โควิดยิมปิดอีกต่างหาก ต้องดูแลตัวเองก็ วันละหนึ่ง แล้วจะบอกว่าทุเรียนแบบ ทุเรียนแช่ฟรีซนะโอ้โหอร่อยมาก สวัสดีทุกคนแล้วผมก็ได้ search หาข้อมูลจากแฟนคลับของผมมาแล้วนะครับว่า แฟนคลับผมหลายๆคนชอบทานทุเรียน ก็ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ได้ยินป่ะครับได้ยินเสียงผมป่ะ ขอโทษได้ยินเสียงผมชัดไหมฮะ สวัสดีครับทุกคน เพื่อความปลอดภัยนะครับผมใส่แมสแล้วก็ใส่เฟสชิลด์ตลอดเวลาอยาก โอเค เดี๋ยวจะไปไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน ที่ แฟนเพจชินไคซูชินะครับ เดี๋ยวไปเจอผมพี่กิกพี่เก่งแล้วก็พี่ยุงด้วย เจอกันยาวๆคุยกันยาวๆ take care ครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับไปเจอกันเลยผมแปะไว้ใน story แล้ว บ๊ายบาย